ในงวดที่แล้วหวยรัฐบาลไทยสองตัวบนออกชุดเลขสองสี่ส่วนแอดมินให้ชุดเลขสามสี่ห้าสี่ไปเสียดายสุดๆพลาดเลขหน้าหลักสิบตัวเดียวเลยพอมาในงวดใหม่นี้อยากจะแก้มือหวังกำเงินหลักหมื่นให้ได้เป็นรอบที่สาม จึงตั้งใจคัดชุดเลขเน้นเป็นพิเศษเพื่อส่งมอบให้กับพี่ป้าน้าอาได้เลือกลุ้นรับทรัพย์กัน ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกแปดที่จะถึงนี้ นอกจากจะมีหวยรัฐบาลไทยแล้วยังมีแนวทางหวยออมสินมาฝากเช่นเคยจึงลงแบ่งปันให้ได้รับชมกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม โดยขอเริ่มต้นจากหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อน สำหรับแนวทางหวยชุดที่หนึ่ง แอดได้เลขเด่นอย่างเลขหกที่มาต่อเนื่องแล้วสามงวดติด ไม่ว่าจะเป็นชุดเลขศูนย์หก สี่หก และล่าสุดสองหก เน้นมาหลักหน่วยทั้งสามงวดเลย เลือกมาจากสูตรคำนวณ และถ้าใครคิดว่าหวยงวดนี้มีเลขหกในชุดสามตัวบน แอดแนะนำชุดเลขสองหกเก้า สองหกเก้า ในส่วนชุดสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข หกเก้า หกเจ็ด สี่เจ็ด และสี่ศูนย์ครับ ถัดมาเป็นหวยชุดที่สองเลขเด่นที่เลือกมาถ้าดูจากตารางสถิติในปีหกแปดถือว่ามาน้อยมากมาแค่สามงวดแถมมาในหลักหน่วยเท่านั้นอย่างเลขหนึ่ง เลือกมาจากผลลัพธ์ของสูตรเลขหกแถวถ้าใครชอบเลขหนึ่งในชุดสามตัวบนแอดแนะนำชุดเลข เจ็ด สี่หนึ่ง เจ็ด สี่หนึ่ง ในส่วนชุดสองตัวบนสองตัวล่างต้องเลือกเล่นบางตัวอย่างชุดเลข สี่หนึ่ง หนึ่งสอง ห้า สอง และ ศูนย์ สอง ครับ อย่างไรก็ดี แอดมินคิดว่าในช่วงท้ายคลิปเริ่มตั้งแต่ อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นี้เลย จะคัดชุดเลขจาก แปด ชุด ตัดเล่นให้เหลือเลขน้อยที่สุด อย่างหวยในงวดนี้ ชุดเลขที่พอจะมีลุ้นเบียดเข้าโค้งสุดท้าย จะมีชุดเลข สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หนึ่งสอง และ ศูนย์สอง ครับ เชื่อว่ามีชุดใดชุดหนึ่งมีโอกาสพลิกล็อกถูกเลขรางวัลได้นะครับ รายการต่อมาจะเป็นแนวทางหวยออมสิน แอดได้เลขยืนมาสองตัว มาจากการผสมสูตรคำนวณสองสูตรเข้าด้วยกัน จึงได้ผลลัพธ์อย่างเลขแปดกับเลขศูนย์มา ถ้าใครชอบเลขแปดในชุดสองตัวบนสองตัวล่าง ต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข สองแปด สามแปด เจ็ดแปด และถ้าใครชอบเลขศูนย์ในชุดสองตัวบนสองตัวล่าง ต้องเลือกเล่นบางตัว อย่างชุดเลข ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ทั้งนี้แอดขอให้ผู้รับชมทุกท่านมีโชควาสนาร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ